สวัสดีพี่น้องที่รัก อำนาจในการเป็นตัวแทนองค์พระเยซูเจ้า ที่นักบุญเปโตรมีในพระศาสนจักรคาทอลิกของเรา นับตั้งแต่ในหมู่คริสตชนแรกเริ่มเลยนั้นน่ะ มาจากพระวรสารนักบุญมัทธิวที่เล่าว่าเพราะความที่ท่านกล้าคิดแล้วก็พูดออกมาดังๆ ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่คิดแล้วก็ก็ไม่พูดชัดๆอย่างนั้น ความคิดนั้นก็คือพระเยซูเจ้าที่เราเห็นเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเนี้ย แท้จริงแล้วท่านเชื่อว่าไม่ใช่คนธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นพระเป็นเจ้าที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และสิ่งที่พระองค์สอนให้เราเชื่อนั้น ช่วยให้คนเรามีชีวิตรอดได้จริง ยิ่งกว่าความรู้ความเชื่อใดๆทั้งสิ้น ความคิดนี้เป็นความคิดที่คนธรรมดาธรรมดา คิดอย่างนี้ไม่ได้พี่น้อง ถ้าเขาไม่มีความเชื่อที่พิเศษจริงๆ พี่น้องที่รัก เราเองก็เหมือนกันนะ เราเกิดมาเป็นคน เนื้อหนังหยิกเจ็บ ต้องปากกัดตีนถีบใช้ชีวิตดิ้นรนสารพัด เรารู้ดีว่าจะเอาชีวิตตัวให้รอดนั้นน่ะ มันต้องหาหนทางต่อสู้เหนื่อยยาก ไม่น้อยเลย กว่าจะได้เงิน ไปกินข้าวสักจานหนึ่งพี่น้อง ตามปกติแล้วแล้วเราไม่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์อะไรนักหรอก นอกจากเชื่อเรื่องการออกแรงทำงาน ด้วยมือของเรา เท่านั้น แต่ถ้าใครคนหนึ่งจะเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติที่จะมาช่วยให้ชีวิตอยู่รอดมีอะไรกินเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนะพี่น้องนะ เราก็จะต้องมีลักษณะความเชื่อที่โง่งมงายสักนิดว่าไหมพี่น้อง เช่น เชื่อว่าซื้อหวยแล้วมันจะถูกเงินได้รางวัลเอาไปไว้กินใช้สักหน่อย เราต้องเชื่อพอสมควรพี่น้อง จึงจะควักสตังค์ออกไปจ่ายให้คนขายหวยได้ คนไม่เชื่อไม่หวัง จะยอมควักเงินค่าข้าวที่หามายากแสนยาก แล้วใช้ไปกับเรื่องที่เขาไม่เชื่อจริงๆได้หรือ ไม่มีทางหรอกพี่น้อง หรือมีหลายคนที่เชื่อในไสยศาสตร์อำนาจเวทมนต์พ่อมดหมอดูคนเข้าเจ้าเข้าทรง ถึงขนาดยอมจ่ายเงินและทำตามที่เขาบอกให้ไปทำทุกอย่าง จะให้ไปขึ้นเขาลงห้วยเพื่อไปสะเดาะเคราะห์ที่ไหน ก็ยินดีจะไปทำทั้งนั้น ทำด้วยความเต็มใจเพราะหวังว่าสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตตัว จะได้ทุเลาเบาบางลงไป พี่น้องพอเห็นภาพ ความเป็นจริงเหล่านี้ในสังคมที่เราอยู่ไม่ใช่หรือ แม้ตัวเราเอง ถึงจะไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ก็ตาม แต่เราก็มักจะพูดติดปากและแอบให้ความเคารพยำเกรงอยู่บ้างเหมือนกัน ว่าของพันนี้ไม่เชื่อ แต่ก็อย่าไปลบหลู่เขา เดี๋ยวอันตรายจะมาเข้าตัวเราได้ เรากลัวว่าสิ่งเหล่านั้น จะมาทำร้ายเราได้จริงๆพี่น้อง เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่จริง พี่น้องที่รัก แต่นอกจากความเชื่อที่เราค่อนข้างจะดูแคลนว่างมงายเช่นนี้นะ ก็ยังมีความเชื่อที่คนเราให้ความสำคัญ แต่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้มนุษย์เราหลงไปได้ด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือ การมีความเชื่อมั่นในตนเอง ผ่านทางการมีความรู้ความสามารถ ในด้านต่างๆในโลกที่ยกย่องกันในยุคสมัยของเรา การเรียนในสาขาวิชาต่างๆ ในสายอาชีพในโลก นักวิทยาศาสตร์แพทย์นักธุรกิจนักเศรษฐศาสตร์ นักการศาสนา คนที่ลงทุนทำมาหากินอาชีพทุกอาชีพ แล้วก็ได้กำไรมากมายจนกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยประสบความสำเร็จในโลก นั่นแหละพี่น้อง คนเหล่านี้ที่คนเขายกย่องกันว่าเป็นคนเก่ง สามารถจะเอาตัวรอดได้ดีกว่าคนอื่น สามารถช่วยให้โลก และคนอื่นได้กินดีอยู่ดีลืมตาอ้าปากขึ้น เพราะความรู้ความสามารถของเขา เพราะถ้าไม่มีคนมีความรู้เหล่านี้ การที่พระจะทำงานเพื่อให้โลกนี้กลับไปเป็นสวรรค์ ผู้คนสามารถเอาชนะปัญหาพ้นจากความทุกข์ทุกข์ไปได้นั้น ก็ย่อมจะเป็นไปไม่ได้ แต่ความหลงไป ก็สามารถจะเกิดขึ้น กับคนเหล่านี้ที่มีความรู้ความสามารถเก่งกาจในสังคมกว่าคนอื่นเขา เพราะเขาคิดว่าความรู้ความสามารถนั้นเป็นของเขาเอง เขารู้เรื่องเหล่านั้นมาได้ด้วยตนเอง และผลประโยชน์ที่เกิดจากความรู้ความสามารถนั้น จะต้องเป็นของเขา ก่อนที่เขาจะคิดไปยกเพื่อเป็นประโยชน์ให้ใคร และเขาจะต้อง ได้รับผลตอบแทน ให้มันคุ้มค่าเสียหน่อย จากการที่เขาเป็นเจ้าของความรู้ความสามารถนั้นๆ นี่คือความหลงไปที่ครอบงำจิตใจมนุษย์เราในโลกพี่น้อง ที่คนเราเนี่ย ไม่รู้ตัวเลยว่าร้ายแรงกว่า แค่การที่คนเรางมงายกับความเชื่อ ในเรื่องคุณไสยสารพัด หรือในเรื่องการได้เงินจากการเล่นหวยการพนันซะอีก ความหลงไปในความจองหองลืมตนเช่นนี้ และคิดว่าจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ให้กับตัวเองในโลกนี้ ได้อย่างจริงแท้ยั่งยืน เป็นความหลง ที่เรา ไม่รู้ตัว กัน ว่า หลงไป อย่าง โงหัวไม่ขึ้น กันแล้ว พี่น้องที่รัก ช่างเป็นความเข้าใจผิดของมนุษย์ในโลก ในทุกยุคทุกสมัยเสียเหลือเกิน หลายครั้งคนเรา พอมีมากกว่าคนอื่นเข้าหน่อย ก็หลงไปกับเรื่องแบบนี้ง่ายดายเหลือเกิน คิดว่าตัวเองจะอยู่รอดได้ด้วยความรู้ความสามารถที่ตนมีนั้น เป็นเรื่องที่น่าห่วงสำหรับมนุษย์ทั้งหลาย มากกว่าแค่การหลงในการเล่นหวยหรือคุณไสยต่างๆนานานั้นเสียอีก เพราะเป็นความหลงที่ไม่รู้ว่าเป็นความหลง เป็นความหลงงมงายในตนเอง และเป็นที่นิยมกันในหมู่มนุษย์อย่างมาก เพราะมันเป็นความหรูหราฟู่ฟ้าที่ใครก็อยากจะได้เอาไว้ในชีวิตตน เพราะความหอมหวานในกิเลสนั่นเอง ทุกคนชอบที่จะให้ใครมาชมว่าเราดีเราเก่งทั้งนั้นแหละพี่น้อง แต่เขาไม่ทราบว่านั่นแหละ คือความเชื่อที่หลงงมงายอยู่ในตนเอง และคิดว่านั่นจะทำให้เราอยู่รอดในสายตาคนอื่นได้ แม้ชั่ววินาทีสั้นๆเท่านั้น เราก็ปลื้มใจอิ่มสุขในความหลงเงาตัวเองนั้น ไม่เลิกแล้ว เราต้องเตือนตัวเองเอาไว้ให้ดีๆอย่าได้หลงไปอย่างนั้นเลยพี่น้อง ให้เรามองหา หลักอะไร ที่มีค่ามากกว่านี้เอาไว้ยึดเหนี่ยว ใจกายปัญญาวิญญาณของเรา ให้มีความสุขแท้จะดีกว่า หมายเหตุ ที่จริง ความหลงแบบแรกในหวยคุณไสยทั้งหลาย ก็มีต้นเหตุมาจากความหลงงมงายในตนเอง ไม่ต่างอะไรจากความหลงในความรู้ความสำเร็จทางโลกในแบบที่สองเลย ทั้งคู่เกิดมาจากความหลงงมงายในตนเองของมนุษย์เราทั้งสิ้น เพียงแต่แบบแรก เลือกสิ่งยึดเหนี่ยวที่ไร้สาระจับต้องไม่ได้เท่านั้น ขณะที่แบบที่สองเลือกสิ่งที่จับต้องได้และมีมีผลประโยชน์ที่โลกยกย่องสรรเสริญมากกว่ามาก ที่จริงแล้ว การเลือกยึดมั่นในความดีที่พระสอนอย่างที่นักบุญเปโตรเปาโล และที่เรายกย่องกันอยู่นี้ ถ้าคนสองพวกแรกเขาจะบอกว่าเราก็หลงงมงาย สามารถจะว่าเราได้เหมือนกัน เพราะพระเป็นเจ้า ที่มองไม่เห็นที่เราเลือกยึดถือเชื่อมั่นนั้นน่ะ ก็ไม่สามารถจับต้องได้เหมือนกัน มีคุณให้สุขสมกับที่จะดูว่าน่าเชื่อถือ ไม่สมเลย สู้หวย ไสยศาสตร์ยังไม่ได้เลย ยังมีหวังมากกว่า และยิ่งสู้ความรู้ความสามารถในโลก ก็ยิ่งไม่ได้ด้วย สิบนิ้วใกล้มือย่อมดีกว่ายี่สิบนิ้วไกลมือเป็นไหนๆเขาว่า แต่เราก็จะเถียงเขาไปว่า หวยหรือคุณไสยมันก็แค่นั้น หรือความรู้ความสามารถที่ล้วนมาจากการมีตัวเอง ก็ไม่ต่างกัน ถึงจะดูมีหวังมากกว่า แต่ก็ไม่ยั่งยืน ที่สำคัญ มันมาจากการมีตัวเอง ขณะที่ความเชื่อในพระ มันเริ่มมาจากการไม่มีตัวเอง ซึ่งมันสามารถจะให้ผลแห่งความสุขแท้ได้แน่นอนกว่าการมีตัวเองแน่ๆแม้วันนี้จะดูว่าไม่เห็นจะได้อะไรจากพระเลย แต่ความสุขจากการมีตัวเองนั้นย่อมไม่จีรังยั่งยืนจริง สู้ความสุขจากความดีไม่มีตัวเองไม่ได้ แม้วันนี้จะยังมองไม่เห็น แต่ด้วยความเชื่อเท่านั้น เราจึงมั่นใจของเราได้ เราไม่อยากได้ความสุขชั่วคราวอย่างสองพวกแรกนั้นหรอก เชื่อ ในพระ และไม่มีตัวเอง อย่างนี้ ถึงจะดูงมงาย แต่ก็ ยังดีกว่า เชื่อ บ้าบ้าบอบอ เชื่อ ค่านิยมทางโลก และยังมีตัวเอง ไม่จบสิ้น แน่นอน เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง นั่นจึงทำให้พระเยซูเจ้าพูดกับนักบุญเปโตรว่า เพราะเหตุที่ท่านสามารถคิดได้และพูดออกมาดังๆในชีวิตได้อย่างนี้ ส่วนเรื่องกล้าออกไปใช้ชีวิตอย่างนั้นหรือไม่ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะพระไม่ได้ต้องการคนเก่งดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไร ทรงรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ทรงหวังขนาดนั้นจากเรามนุษย์ ทรงเข้าใจเราดี ทรงเมตตาเรา เพราะฉะนั้น ขอแค่เรา มีใจคิดได้อย่างจริงจัง จริงใจ และอยากจะไปลงมือทำ แค่นั้นก็พอแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พิเศษอย่างยิ่งที่มนุษย์ซื่อๆ เซ่อๆ คนหนึ่ง ที่จะไม่หลงไปกับความหลงงมงายแบบชาวโลกตื้นๆอย่างกรณีแรก และไม่หลงไปอย่างเหมือนอย่างชาวโลกที่เขาเห็นแก่ความสุขความสำเร็จที่หอมหวาน เอาไว้อวดข่มชาวบ้านแล้วคิดว่าตัวเองฉลาด อย่างกรณีที่สองนั้น เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ ท่านคือศิลา และบนศิลานี้ เราจะสร้างกลุ่มคนของเรา ที่คิดอย่างมีเหตุผล แบบพระขึ้นมา พี่น้องที่รัก สำหรับนักบุญเปโตรแล้ว พระองค์ก็โปรดให้มีคนอยากจะมาใช้ชีวิตเชื่อ ในการเป็นคนดีอย่างที่พระสอนนี้ มากกว่าที่จะไปซื้อหวยแล้วคิดว่าจะรวยได้ มากกว่าจะไปเชื่อพ่อมดหมอดูแล้วคิดว่าจะมีอนาคตดีพ้นทุกโศกได้ หรือมากกว่าว่า จะไปเชื่อว่าถ้าเรียนสูงสูงมีความรู้ความสามารถมากกว่าคนอื่นแล้ว ต่อไป จะได้เป็นเจ้าคนนายคนได้ นั่นแหละ มีคนที่คิดซื่อๆเซ่อๆอย่างพระ อยากจะมาเป็นคนดี โดยไม่หวังอะไรในโลกนี้ที่ไม่ยั่งยืน แต่เชื่อในความสุขของพระที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มาติดตามท่านนักบุญ จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ในจำนวนนั้น ก็มีพวกเรารวมอยู่ด้วย ใช่หรือเปล่า อำนาจในการเป็นตัวแทนขององค์พระเยซูเจ้า ที่ใครๆเขาพูดถึงท่านนักบุญกันนั้น มีค่ามีความหมาย ก็ตรงนี้เท่านั้นเอง มัน มันดูว่ามีค่า ในสายตา ชาวโลก เขา น้อยนิดมากพี่น้อง เขาไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาเราเลย และสำหรับพวกเราล่ะพี่น้อง ในชีวิตของพ่อและของพี่น้อง เราเชื่ออะไรกันแน่ เชื่อหวย เชื่อคุณไสยพ่อมดหมอดู เชื่อวิชาความรู้ความฉลาดเก่ง กล้า ทำมาหากินเก่งร่ำรวย หรือว่า เชื่อในการเป็นคนดีมีน้ำใจ และไว้ใจพระ ว่าพระจะไม่ทอดทิ้ง พี่น้องเชื่ออะไร เพราะความเชื่อของเรานั้น เราจะทำให้คนรอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ลูกหลาน เพื่อนฝูง หรือคนที่เขารู้จักเรา สามารถจะประทับใจในสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราเป็น และอยากจะเลียนแบบอย่างติดตามเรา ไปในทิศทางใดกันพี่น้อง เรามีอำนาจในการเป็นตัวแทนขององค์พระเยซูเจ้า ให้กับคนอื่นเขาบ้างหรือไม่ หรือพ่อ หรือพี่น้อง มีอำนาจในการเป็นตัวแทนคนขายหวย หมอผี หรือคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายที่ชอบอวดดีอวดเก่งในโลกนี้กัน พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ